โอเค มาดูก่อนที่จะลุยตัวอย่างที่ห้านะครับ เรามาดูโจทย์ อ่าละสมการรากนี่แหละ แต่เป็นอีกแนวหนึ่งโอเค สูตรเจอบ่อย มาเลย ก็คือสูตรที่ต้องจำนะครับ square root a บวก b นะครับ บวกลบสอง square root ab จะเท่ากับ root a บวกลบ root b โดยที่ a ต้องมากกว่า b เสมอ ยกตัวอย่างให้ดูเลย จะได้เห็นภาพนะครับ โจทย์เนี่ยก็จะให้มาประมาณว่ามีเลขตัวหนึ่งบวกหรือลบก็ได้ สอง ติดอยู่หน้า root แล้วก็มีเลขข้างในตัวหนึ่ง หน้าที่เรานะครับ ให้ดูว่าอะไรที่อยู่ใน root อะที่มันคูณกันแล้วได้เลขใน root บวกลบกันแล้วได้เลขที่อยู่หน้า root ในที่นี้ครับอะไรคูณกันได้ สิบสี่ บ้าง ก็คือ เจ็ด กับ สอง ถูกไหม และ เจ็ด กับ สอง ก็ยังบวกกันได้ เก้า ด้วย ฉะนั้นเนี่ยเราสามารถปลดไอ้ root ก้อนประหลาดก้อนนี้ออกมาได้เลย ออกมาได้เป็น root ครับ เจ็ด บวก root สอง โอเคไหมอ่ามาดูอีกตัวอย่างหนึ่ง ถ้าเราไปเจอครับ root สิบสอง ครับ ลบสอง root สามสิบห้า ทีนี้หน้าเครื่องหมายนี้เป็นลบแล้ว เราก็ต้องมาดูว่าอะไรคูณกันได้ สามสิบห้า บวกลบกันได้ สิบสอง บ้าง มีเลขในใจไหมครับ อะไรคูณกันได้ สามสิบห้า เจ็ด กับ ห้า นั่นเอง เพราะ เจ็ด กับ ห้า บวกกันก็ได้ สิบสอง ทีนี้เราก็จะได้เป็น root เจ็ด ลบ root ห้า ได้เลย โอเคไหม ถามว่าทำไม root เจ็ด ต้องขึ้นก่อน เพราะว่า เจ็ด มันมากกว่า ห้า อ่า a มากกว่า b เสมอ เครื่องหมายบวกลบดูยังไง ดูที่หน้า root สองครับ อ่า ถ้ามันเป็นบวกนี่ก็บวก ถ้ามันเป็นลบนี่ก็ลบ แต่จุดสำคัญก็คือหน้า root ที่มันคูณกันเนี่ยต้องเป็นสองนะครับ ถ้าเราไปเจอ root ถ้าเราไปเจอ สี่ คูณกับ root อย่างเช่น root ยี่สิบ อย่างเงี้ย เราไม่สามารถแก้ได้นะ ถ้าเราไปเจอก้อนสักก้อนหนึ่ง อ่า บวกทางเนี้ย เราไม่สามารถใช้สูตรนี้ได้ เพราะอะไร เพราะณสูตรเนี้ยจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อหน้า root ที่คูณกันอะมันคือสอง แต่ถ้าเราไปเจอสี่ ให้เราใช้วิธีแก้ของเรานะครับ ก็คือการกระจายเลขสี่ตัวนี้เข้าไป สี่ตัวนี้ครับ แต่เดิมมันคือสองคูณสองถูกไหม root ยี่สิบ ให้เรานะครับ เอาสองตัวนี้กระจายเข้าไปใน root สองเดิมเนี่ยมันอยู่หน้า root มีตัวเดียว พอกระจายเข้าไปใน root ครับ มันจะกลายเป็นสองตัว ก็จะได้เป็นสองตัวนี้นะ อยู่เหมือนเดิม แต่สองตัวนี้เข้าไปข้างในแล้ว ก็จะกลายเป็น root ยี่สิบคูณสองคูณสอง โอเคไหม สอง สองตัวเนี้ย มันเกิดจากไอ้ตัวเนี้ย กระโดดเข้าไปใน root ถ้าจากใน root กระโดดมาข้างนอกจาก สอง ตัวจะเหลือตัวเดียว แต่ถ้าจากข้างนอกกระโดดเข้าไปใน root จากตัวเดียวจะกลายเป็น สอง ตัว ฉะนั้นครับ ยี่สิบ คูณสองคูณสอง ได้เป็น แปดสิบ เนาะ ก็จะได้เป็นสอง root แปดสิบ ง่ายๆครับ ก็คือเราแปลงสี่ root ยี่สิบ เนี้ยให้กลายเป็นสอง root แปดสิบ เพื่อให้หน้า root ครับมันกลายเป็น สอง เพื่อที่มันจะได้เข้ากับสูตรตัวนี้ได้นั่นเอง นี่คือหลักการเบื้องต้นของคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูโจทย์ข้อ ห้า ข้อ หก กัน โอเค